รูปหล่อแบบพี่นะฮะ หาเงินไม่ยากครับผมครับ ผมเป็นเซลล์ขายรถครับผม ผมไม่ได้เซลล์ body
ผมไม่ได้ sell body นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเต้พัทยานะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ฮะทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอตอบคอมเมนต์นิดนึงฮะ ครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวรถเบนซ์ บี หนึ่งแปดศูนย์ ไปนะครับ มีคนตอบคอมเมนต์มาเยอะมากฮะ คันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะฮะทุกคนครับ คันนี้ หนึ่งแปดศูนย์ ปี สองพันหก นะ เป็นเครื่องดีเซลคันนี้ฮะ รถสองคันนี้นะฮะ เอารีวิวรุ่นนี้ขายไปนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าพอน้ำมันมันขึ้นใช่ไหม พอน้ำมันมันขึ้นน่ะ ผมก็เลย ตามหานะครับรุ่นนี้นะฮะเพื่อที่จะเอามาใช้งานนะครับ แต่วันนี้นะฮะที่ผมเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมอะเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนขอมานะฮะแล้วก็ชอบรุ่นนี้นะครับ ตามหารุ่นนี้ วันนี้เพิ่งได้เข้ามายังไม่ได้เก็บงานครับ ยังไม่ได้เก็บสีฮะวันนี้ผมกะจะขายตามสภาพนะ คือตอนแรกก็กะเอามาใช้นะฮะแต่ว่าพอมันมีคันนี้เข้ามานะครับ City นะครับ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ ผมก็เลยคิดว่า คันไหนก็ได้ครับสองคันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคันนี้มีคนเอาไปก่อน ผมก็จะเอาคันนี้คำขับนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตอบคอมเมนต์นิดนึงนะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์เยอะมากครับ หลายๆคนคอมเมนต์มานะครับ คันนี้นะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะ วันนี้ผมขายถูกกันนะ ผมขายถูกมาก ผมขายราคาเดียวกับคันที่แล้วเลย แต่ผมขายสภาพนี้นะครับ ผมไม่ได้เก็บงานนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอตอบคอมเมนต์ก่อนนะครับ ว่ามีคอมเมนต์มาเยอะมากครับ บางคนก็หาอยู่นะครับ อ่า บางคนก็ดูโพสต์ไม่ทันดูรีวิวไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมขอตอบคอมเมนต์ชี้แจงสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า มีคนนี้นะฮะ ผมไม่เอ่ยชื่อนะฮะเขาบอกว่าเหลี่ยมทุกดอกนะฮะ เหลี่ยมทุกดอก และบอกพวกกัน ฮ่าฮ่าฮ่าจริง ๆ แล้วนะครับ ผมขายรถยนต์มือสองครับ ผมขายราคาพ่อค้าครับ ผมขายราคาส่ง บางทีผมขายราคาตัดนะครับ รถทุกคันที่ผมขายนะครับ ผมขายตามสภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเก็บงานนะครับ ถ้าผมเอาไปปั้นเก็บงานเหมือนที่อื่นเขาขายกันนะฮะ ผมจะขายราคาพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนครับ คันที่ผมขายส่วนมากนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เก็บงาน ผมจะขายถูกนะ แต่ถ้าเกิดเก็บเก็บงานแล้วเนี่ยผมจะขายราคาที่ up up นิดนึงนะครับ แต่ว่าจะไม่ up มากนะครับ เอาที่เราพอไปต่อได้นะครับ ทุกคนครับ อย่างคันนี้เหมือนกันครับ ผมขายตามสภาพนะนะครับ อ่า ก็มีคอมเมนต์มาเยอะมาก มีทั้งคอมเมนต์ดีและไม่ดีครับ ผมก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะฮะ คือผมไม่ได้โกรธนะ เพราะว่าคือผมเป็นคนของประชาชนครับ ผมเป็นคนสาธารณะนะครับ ผมยินดีน้อมรับทุกคอมเมนต์ครับผมครับนะฮะ อ่า แล้วก็มีคนคอมเมนต์มานะครับว่ารุ่นนี้อะไหล่แพงมากนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ไม่มีขายเยอะนะครับ คือคันคันที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวไปนะมันจะมีปัญหาเรื่อง rack พวงมาลัยครับ rack พวงมาลัยฮะ รุ่นนี้นะฮะถ้าเกิดมันมีปัญหานะมันเป็น rack ไฟฟ้านะครับ ผมเช็คอะไหล่มาแล้วครับ อะไหล่ก็อยู่ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับอ่าแต่ว่าผมไม่ได้ซ่อมนะคันนั้นที่ผมขายไปนะครับ ถ้าของใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าลองจากนะฮะ ผมจะบอกนะฮะรถทุกคันครับพวกตระกูลยุโรปนะฮะผมบอกได้เลยว่า อะไหล่ค่อนข้างจะแพงมากนะครับ ก็นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเรามีแหล่งอะไหล่เราหาอะไหล่ได้นะครับผมเชื่อว่ามันยังพอซ่อมได้นะ ทำไมผมถึงกล้าขับนะครับถ้าเกิดว่ามันเสียนะครับผมก็ จะต้องไปซ่อมนะครับต้องไปซ่อมนะครับถ้าเกิดว่าเราที่จะใช้จริงๆนะฮะ อ่ามีคอมเมนต์นี่ฮะ แต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ คอมเมนต์นี้จะคอมเมนต์ว่า ถ้ามีเงินจริงเก็บรถไว้ใช้เองแต่พี่นะครับ ถ้าเงินขาดก็บอกนะฮะ ส่วนกลางนะฮะรูปหล่อแบบนี้นะฮะรูปหล่อแบบพี่นะฮะ หาเงินไม่ยากครับผมครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมไม่เคยบอกว่าผมมีเงินผมเป็นคนทำมาหากินครับผมเป็นคนขายรถครับผมเป็นเซลล์ครับ รถทุกคันที่ผมขายอ่าผมต้องการเอ่อซื้อมาก็คือขายไปนะครับคือเราไม่ได้บอกว่าเรารวยนะครับอ่า นี่ฮะรูปหล่ออย่างนี้นะฮะหาเงินไม่ยากครับ ผมเป็นเซลล์ขายรถครับผม ผมไม่ได้ sell body นะครับ
ผมไม่ได้ sell body นะครับ
What the fuck? จริงๆเราก็อยากจะ ชี้แจงนิดหนึ่งนะครับคือเราเป็นคนค้าขายนะฮะบางคนก็ดูไม่ทันก็ขายไปก่อนครับทุกคนครับวันนี้นะฮะคันนี้นะครับ ปี สองพันหก คันนี้ฮะผมขายตามสภาพเลยนะฮะคันนี้จะต้องมีเก็บงานนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมบอกเลยว่ารถคันนี้ได้เดิมนะ ได้เดิมกับคันที่แล้วนะครับแต่ว่าสภาพก็ฮะเห็นไหม โลโก้นะครับนี่กระจังกระจังหน้านะครับตรงนี้นะครับมันหลุดมันหลุดไปนะฮะแต่ว่าตรงนี้นะฮะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่กันชนหน้าฮะกันชนหน้าก็เราก็เก็บงานได้นะเห็นไหมครับ มันจะมีเหมือนสะเก็ดหินฮะ ผมไม่ได้ซื้อมาจากเจ้าของนะแต่ครั้งที่แล้วนะครับผมซื้อมาจากเจ้าของเลยเจ้าของเขาขายค่อนข้างจะสูงนะแต่วันนี้คันนี้นะครับ คันนี้ผมได้มาจากน้องโอมนะครับพ่อค้ากรุงเทพนะฮะเขาก็แบ่งคันนี้มาให้มานะครับผมหาอยู่ครับผมรู้สึกแล้วผมใช้แล้วผมชอบนะฮะหนึ่ง น้ำมันดีเซลครับประหยัดน้ำมันนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนหาอยู่นะครับ เนี่ยฮะอย่างยางนะครับเห็นไหมครับยางก็ถือว่าโอเคนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะฮะเป็นตัวพิเศษเลยนะครับ เป็นตัวพิเศษเลยนะฮะเพราะว่าอะไรป่ะฮะ มันมีสลูปข้างบนนะ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ มันมีสลูปข้างบนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะ แต่ว่าสลูปเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับอ่าฮะเจ้าของเขาก็เลย เอ่อยิงซิลิโคนใช่ไหม ยิงซิลิโคนปิดไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีไอเดียใครที่หาของแต่งได้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ แต่งสวยแต่งขึ้นนะฮะ เพราะว่ารถคันนี้ บี หนึ่งแปดศูนย์ ดีเซลตัวนี้ฮะ ซี ดี ไอ ตัวนี้เป็นรถเล็กๆนะครับทรงคล้ายๆ Honda Jazz นะฮะน่ารักน่ารักนะฮะ อ่านะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูกันครับ นี่ฮะรถคันนี้นะฮะมันได้เดิมจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะฮะรถคันนี้ได้เดิมนะครับ นี่ อ้าวไปล้างอัดฉีดมาไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมไม่เห็นเขาล้างของเครื่องให้นี่ฮะ รถคันนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะ ฝากระโปรงนี่ฮะน็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับ นี่น็อตไม่มีขยับนะฮะมันได้เดิมนะฮะ คันที่แล้วนะฮะคันที่แล้วก็รถโดนจิ้มหน้านะฮะฝากระโปรงเปลี่ยนนะฮะแต่คันนี้ได้เดิมนะ ดูซุ้มก่อนนะฮะซุ้มดูซุ้มก่อนได้เดิมนะเนี่ยคือเม็ดอาร์ตของเขาเนี่ยฮะเบนซ์จะเป็นอย่างนี้เลยครับเห็นไหมฮะ อ่ะน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับ นี่สติ๊กเกอร์นะครับยังอยู่ครบนะฮะนี่เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ก็น็อตไม่มีขยับนะนะครับเห็นไหมครับ อ่าน็อตไม่มีขยับนะฮะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เนี่ยฮะสตาร์ททีเดียวติดนะฮะทุกคนครับฟังเสียงเครื่องก่อนครับเนี่ยฮะเครื่องดีเซลจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ เครื่องดีเซลจะเป็นอย่างนี้เลยฮะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดึงให้ดูนะครับ เนี่ย จะมีไอขึ้นนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ คันที่แล้วนะฮะคันที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะฮะคันที่แล้วที่ผมขายไปนะฮะ มันก็จะมีไอแบบนี้นะฮะตอนแรกๆนะฮะเราก็ไม่เคยได้ไม่ค่อยได้ซื้อนะไม่ค่อยได้ซื้อรุ่นนี้เลยนะฮะ เพิ่งซื้อตั้งแต่ขายรถมานะฮะเพิ่งได้มาสองคันนะครับ มีคันก่อนที่ผมรีวิวไปแล้วขายไปแล้วนะครับก็มีคันนี้นะฮะพอผมชักน้ำที่วัดฝาน้ำมันดูนะฮะมันมีไอขึ้นนะฮะ ผมก็เลยว่าคิดว่าเอ๊ะมันปกติแล้วมันจะมีพวก ดีแม็ก ใช่ไหมพวก ดีแม็ก ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะศูนย์เจ็ดนะฮะเราชักที่วัดน้ำมันมันจะมีไอป่ะฮะ อ่าแต่ว่าวันนี้เบนซ์นะครับเบนซ์ก็มีไอนะแต่ว่าน้ำมันยังไม่มีพุ่งนะฮะถ้าเกิดว่าน้ำมันมันพุ่ง แสดงว่ารถรุ่นนั้นนะฮะแสดงว่าเครื่องมันจะมีปัญหานะเครื่องเหมือนเหมือนเครื่องมันหลวมนะฮะ อ่าแต่นี่คือมันมีไอขึ้นนิดนึงนะฮะ อ่า แต่น้ำมันนะฮะที่ผมดูนะฮะน้ำมันก็ถือว่ายังแห้งๆอยู่นะฮะไม่มีเยิ้มนะครับ นี่ไม่มีเยิ้มนะฮะน้ำมันไม่มีเยิ้มนะ อ่ะ รถคันนี้ได้ได้หน้าเดิมนะฮะ เดี๋ยวดูภาษีให้ภาษีอยู่ที่ ภาษีขาดหนึ่งปีนะฮะเดี๋ยวผมต่อให้ ภาษีอยู่ที่สิบ สิบห้ามกราคมหกสิบห้านะครับ ก็คอนโซลก็จะมีตรงนี้นะครับ คอนโซลตรงนี้จะมีแตกนะฮะเห็นไหมครับอันนี้คือตามสภาพเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่รับได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่รับได้นะครับก็สามารถที่จะไปทำขายได้ฮะเดี๋ยวบอกราคาก่อนดีกว่าครับ ราคาคันนี้นะฮะผมให้ราคาเดียวกับคันที่แล้วเลย ถ้าเกิดสวยๆนะครับผมบอกว่าถ้าเก็บงานสวยๆนะครับ หาทะลุหาสรุปทำให้สวยเลยนะคันนี้ขายอยู่ที่สามแสนเก้านะ สามแสนแปด สามแสนเก้า น้องโอมเขาบอกว่าพี่อย่าขายให้ต่ำกว่าสี่สิบนะ จริงๆแล้วผมมาขายตามสภาพ ถ้าเกิดว่าขายสี่แสนผมว่ามันมันค่อนข้างที่ไหนก็มีนะครับที่ไหนก็หาได้นะครับแต่วันนี้นะฮะ พิเศษเลยสำหรับราคานี้แล้วก็สับตามสภาพแบบนี้นะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะใครมาเอาคือผมโยนเล่มให้เลยนะวันนี้ผมขายอยู่ที่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันฮะราคาเดียวกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้ให้ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะไม่ต้องเก็บงานนะ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะฮะเนี่ยฮะไฟเลี้ยวนะครับ ฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงมีเม็ดหินหน่อยนะครับ แต่ว่าคือสามารถที่จะ ขัดสีได้นะครับ นี่ เนี่ย มีเม็ดหินนิดนึงนะครับ นี่ก็มีเก็บชิ้นกันชนหน้านะครับ มีเก็บสีกันชนหน้านะฮะมันจะมีรอยตรงนี้นะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ยางนะครับ ยางก็ถือว่าโอเคนะฮะยางนะฮะยางก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะตัวนี้จะมีแม็กมานะแม็กของเบนซ์เลยนะฮะอ่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เลยครับ เดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อนนะครับ ดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ ฝั่งนี้อ่ะผมให้ดึงดูเลย ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ได้เดิมจริงนะฮะเห็นไหมครับ ชัดเจนฮะชัดเจนฮะ นี่ นะครับ ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับ อ่ะมาดูประตูนะฮะตัวนี้นะฮะก็ถือว่าต้องเอาไปซักนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนครับคือเพิ่งได้มานะครับ แต่ว่าได้ประตูเดิมแน่นอนครับนี่ดูไม่ยากนะครับ มันจะเป็นตะเข็บของเขา เบนซ์จะเป็นอย่างนี้เลยครับเบนซ์เนี่ยครับนี่ อือฮึ นี่ สติ๊กเกอร์เบนซ์ยังอยู่ครับ นี่ เบนซ์บางปลาสร้อยนะครับ เอาเนี่ย เบนซ์บางปลาสร้อย <laughs> บางปลาสร้อย <laughs> นี่ครับ อ่า ระบบเซ็นเซอร์ใช้ได้ปกตินะฮะ นี่ฮะ นี่ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับโอ้โหค่อนข้างจะดึงยากนะครับ รถไม่เคยแกะนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับ เดิมนะ นี่เดิมนะครับ เห็นเดิม คือดูไม่ยากครับ คือสามารถดึงดูได้ครับ ทุกคนครับ คือไม่มีหมกครับ ถ้าเกิดว่าใครที่คอมเมนต์มาบางทีแบบมันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ บางทีมันเป็นคลิปเอ่อ เราก็ทำแบบว่าตลกตลกฮาฮาบ้างนะฮะทีเราเรารีวิวจริงๆเราก็ซีเรียสนะครับนะฮะ นี่มาดูประตูฝั่งนี้ครับ ประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะเห็นไหมครับ เส้นของเบนซ์ฮะเห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะอันเดียวกับข้างหน้าเลยนะฮะเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ถือว่ายังโอเคนะฮะถือว่ายังโอเคยังสวยอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อนครับ ข้างหลังนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยทะเบียนสวยนะ งวดนี้นะครับ ไม่แน่นะครับ <laughs> นี่นะฮะ นี่ ข้างหลังนะฮะผมบอกเลยว่าเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยนะไม่มีแกะเลยนะเห็นไหมครับ นี่น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะฮะนี่เห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะนี่เส้นของเขานะฮะจะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยฮะนี่ มันจะไล่มาเหมือนกันหมดเลยฮะเหมือนหมดเลยฝั่งนี้ก็น็อตไม่มีขยับนะฮะ แล้วไล่ดูตรงนี้เห็นเห็นไหม นี่ เส้นของของเขานะฮะเส้นของเบนซ์นะครับจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่แล้วตัววงกลมยังอยู่นะเห็นไหมครับ นี่มาฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ว่าเหมือนกันไหมครับ นี่ดูเลยครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่มีเส้นนะฮะ นี่ดูข้างหลังก่อนครับ ดูข้างหลังก่อนครับ มีคอมเมนต์มาเหมือนกันนะฮะว่า เอ๊ะเวลาไป อ่างบางประชันหรือว่าไปเขื่อนน่ะ มันสามารถทำได้ไหม จริง ๆ ผมว่าโอเคนะทำได้นะฮะ ก็ได้นะครับท่านั่งครับ <laughs> ท่านั่งนี่ฮะ เห็นไหมครับ มันก็นอนได้นะครับ ตัวตัวนี้เราสามารถพับได้นะ นี่ฮะ แต่ว่าฝั่งนี้มันเหมือนจะมันจะหักหักนิดนึงนะครับ เนี่ยฝั่งนี้นะครับ นี่ นี่สามารถพับเบาะได้นะ เห็นไหมครับ นี่ เราก็เอาพับเบาะไปใช่ไหม แล้วก็สอดเข้าไป สามารถนอนได้นะ สามารถนอนได้นะครับ สามารถนอนได้ นี่นะฮะ มันกว้างนะครับ เห็นไหมครับ มันกว้างนะ มันกว้างนะครับ ก็จะมีเก็บงานตรงนี้นิดนึงนะครับ ทุกคนครับ นี่ กันชนหลังนะฮะ มีเก็บงานนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขอดูยางอะไหล่ก่อนนะครับ นี่ก็จะเปิดอย่างนี้นะครับ ทุกคนครับ นี่ ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ ยางอะไหล่อยู่ครบนะทุกคนครับ นี่ อ่ะโอเค ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นที่วางของนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่สองข้างเลยนะครับ ก็จะมีที่วางกุญจงกุญแจนะฮะเห็นไหมครับ นี่ นี่โอเค อ่ะข้างหลังถือได้เดิมนะทุกคนครับ นี่ มาฝั่งนี้ต่อเลยครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สีไม่ต้องเก็บงานนะ ไม่ต้องเก็บนะ นี่ไม่ต้องเก็บนะครับ อ่ะ นี่ อ่ะฝั่งนี้ฮะ ดูเลยครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ เนี่ยของเดิมของเขาเลยนะครับ คล้ายๆกับอ่าถ้าดึงตะเข็บมาคล้ายๆอะไรป่ะ คล้ายๆไอ้พวกเอ่อรถเอ่อ พวกมิลานนะครับ พวกมิลานอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะ มันจะ มันจะทำสีไม่ทั้งหมดนะ ถ้าเกิดว่าทำสีทั้งหมดนะ แสดงว่า เขาพ่นสีมาแล้ว ประตูฝั่งนี้เห็นเห็นไหมครับ นี่เป็นเส้นของของรถเบนซ์นะฮะ เห็นไหม เส้นจะใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แผงประตูถือว่าโอเคนะฮะ ผมว่ารถคันนี้ฮะได้สดกว่ารถคันที่แล้วนะครับ อ่า นี่นะฮะ อ่ะ ดึงดูเลยครับ นี่ประตูของนี้ฮะ ดึงดูเลย เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ ดึงดูได้ครับ นี่ และสำคัญนะครับ สังเกตตรงหัวน็อตนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะทุกคนครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะ เห็นไหมครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ หัวน็อตเดิมครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ ไม่เคยเก็บสีด้วยครับ นี่ฮะ ประตูฝั่งนี้เหมือนกันครับ ประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะ นี่ เห็นไหมครับ ประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะ คอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้าก็ถือว่ายังสวยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีจอนะฮะ จะมีจอด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงหัวเกียร์ฮะ ดูหัวเกียร์กัน หัวเกียร์ก็ถือยังสวยอยู่นะฮะ ที่วางแก้วนะครับ อ่า ดูเบาะนิดหนึ่งครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะสีครีมนะฮะ อ่า เบาะก็จะต้องมีเก็บงานนิดนึงฮะ มันจะแตกลายงานนะครับ เห็นไหมครับ นี่ มาดูเบาะฝั่งนี้กันครับ เบาะฝั่งนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เบาะฝั่งนี้ก็จะมีแตกลายงานนะฮะ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพวกปรับไฟฟ้าได้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่สามารถเลื่อนได้นะฮะ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ เห็นไหมครับ นี่ เนี่ย ดูก่อนครับ เห็นไหมครับ นี่ ขึ้นลงได้ปกติฮะ อ่ะ ดูข้างหลังก่อน อ่ะ ดูข้างหลังครับ ดูข้างหลังครับ ข้างหลังนะฮะนี่เห็นไหมครับ ข้างหลังนะฮะถือว่า เบาะก็จะมีแตกๆสักนิดนะฮะแตกลายงานฮะ อ่า นี่เห็นไหมครับ ดูเพดานครับเพดาน เพดานสวยไหม เพดานฮะถือยังโอเคนะครับถือว่าสวยอยู่นะครับเห็นไหมครับ แต่คันนี้นะฮะตรงหัวเบาะเห็นไหมครับจะมีจอทีวีนะเห็นไหมครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหม มือกล้องเขาบอกว่ายังไม่ได้ใช้นะครับนี่ครับ นี่ฮะมันจะมีจอทีวีนะครับเห็นไหมครับ คือภายในเขาค่อนข้างจะกว้างนะรุ่นนี้นะฮะเห็นไหมครับคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่า เอ่อไม่จำเป็นต้องพับเบาะนะครับ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะใช้ได้นะครับ นี่เอนนอนได้ครับเอนนอนได้ฮะ สบายๆครับเห็นไหมครับ นี่ เข่าเคิลก็ไม่กระแทกหัวก็โอเคครับเห็นครับ เนี่ยตรงนี้มันเป็นสลูปนะแต่ก่อนฮะเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ นี่จริงๆเนี่ยเขาเจ้าของเก่าเขาเนี่ยเขาเอาแผ่นนี้มาแปะนะ แต่จริงๆผมอยากจะไปปรึกษาช่างกันนะว่าถ้าผมเอาคันนี้ไว้ใช้แล้วถ้าผมไม่ขายยังไม่ได้นะครับ ผมจะปั้นแล้วผมจะได้ผมจะไม่ได้ขายราคานี้นะครับทุกคนครับ ผมก็ว่าจะเอาอันนี้ออกเลยนะครับแล้วก็จะไปหาซันรูฟนะฮะ ผมว่าใครที่มีลูกนะ เนี่ยพูดถึงถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกนะครับ ผมบอกรถรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปทำสลูปได้นะ ไปทำสลูปใช่ไหมแล้วเราก็ สามารถเปิดได้เนี่ยเด็กๆชอบมากเลยครับเวลาจะมาเที่ยวทะเลนะ เวลาจะมาเที่ยวทะเลเที่ยวคงเที่ยวเขื่อนแล้วแต่นะครับอาจะไปไหนแล้วแต่นะฮะ ตรงนี้นะฮะเด็กๆเขาจะชอบเปิดแล้วก็จะเอาหัวออกมาใช่ไหม รุ่นนี้นะครับที่ประเทศไทยเรานะ ใช้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ผมอยากจะบอกทุกคนนะว่ารถทุกรุ่นของยุโรปนะครับรถยุโรปนะฮะอะไหล่ค่อนข้างจะแพงกว่ารถญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ อ่าถ้าเกิดว่ารถคันนี้ถ้าเกิดใหม่ๆอ่ะสองล้านกว่าสามล้านกว่านะครับ ยังไงอะไหล่ก็ต้องแพงครับเพราะว่าผมเคยใช้มาก่อนครับ แพงแน่นอนครับอะไหล่นะแพงแน่นอนแต่ว่าคือเราสามารถหาได้ อย่างคันนี้นะครับไฟทงไฟท้ายถือว่าไม่มีแตกนะ ถือว่าสมบูรณ์นะไฟท้ายไม่มีแตกนะเห็นครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดูไมค์ให้ดีกว่าครับ ว่าไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ คันนี้ผมยังไม่ลองรีวิวขับนะครับกระจกไฟฟ้าฝั่งนี้นะครับใช้ได้ปกตินะฮะทุกคนครับนี่เห็นไหมครับ ใช้งานได้นะปกตินะ นี่อ่ะ เดี๋ยวโทษทีฮะเดี๋ยวผมมาดูไมค์ให้ครับ ไมค์คันนี้นะฮะไมค์คันนี้จะวิ่งเยอะสักนิดหนึ่งนะฮะจะวิ่งเยอะกว่าคันที่แล้วนะคันที่แล้วเอ่อรู้สึกว่าแสนกว่าใช่ไหมใช่ไหม คันที่แล้วแสนกว่านะครับแต่ว่าคันนี้นะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย สิบเก้า ครับทุกคนครับ ถือว่าวิ่งเยอะสักนิดนะฮะแต่ว่ามาดูความสมบูรณ์ของเขานะครับ ว่าความสมบูรณ์ของเขานะฮะแหลกพวงมาลัยมีปัญหาไหมฮะเดี๋ยวผมเช็คให้ อ่าเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ นี่ นี่ฮะ แหลกพวงมาลัยฮะถือว่ายังโอเคนะฮะถือว่ายังไม่ดังเท่าไหร่นะครับ แต่แหลกพวงมาลัยตัวนี้นะฮะผมผมเคยถามช่างนะฮะตอนที่ผมขายคันนั้นไปฮะผมผมถามช่างว่า แหลกพวงมาลัยตัวนี้นะฮะแพงไหม ถ้าเกิดเป็นพ่อค้านะคนก็ไปซ่อมนะครับ ก็สามารถซ่อมได้ครับ บางคนก็เปลี่ยนเป็นเชียงกงนะครับ แต่ถ้าของใหม่เลยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ที่ผมรู้นะฮะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทถ้าพวกแหลกพวงมาลัยนะครับ นี่ฮะ ถือว่าโอเคนะฮะไม่มีดังนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่า แต่มันจะเหมือนกึดกึดนิดหนึ่งนะครับ มันเป็น แหลกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แอร์นะครับแอร์ถือว่ายังเย็นนะสมบูรณ์นะ อ่า ถือว่ายังเย็นนะฮะ เครื่องเสียง ขึ้นฮะ แต่ว่า ผมไม่มีซีดีนะครับ นี่ฮะ มันก็ระบบสัมผัสนะฮะก็เปลี่ยนจอมานะครับ เป็นลายไม้นะครับ เป็นลายไม้จะสีอ่าเข้มๆสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ากระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูให้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้สี่บานเลยนะครับ นี่ อ่า ขึ้นลงได้สี่บานเลยครับ นี่ คันนี้นะฮะจะมีเอ่อไฟหน้าจอจะขึ้นฮะ ไฟรูปเครื่องขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปเช็คก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้นะฮะ ลูกค้าบางคนนะฮะ เอฟ ซี บางคนเนี่ยเขาเก่งมากกว่าผมอีกนะ เพราะว่าเขารู้บางทีเขาเคยใช้ก่อน เขารู้ปัญหานะครับ แต่ว่าเราอ่ะซื้อมาขายไปเราก็ใช้ไปขายไปเราปัญหาเราไม่ค่อยรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนปั้นรถนะครับ ก็จะมีไฟรูปเครื่องแล้วก็จะมีเอ่อ อี เอส พี นะครับ อี เอส พี ฮะตัวนี้ฮะลองมาดูนี่ เห็นเห็นน้องเขานะครับ คนที่ขายรถให้นะครับเขาจะเขาจะบอกว่าเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างฮะเซ็นเซอร์ล้ออะไรสักอย่างนะฮะเนี่ยผมไม่แน่ใจฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้แน่ใจผมต้องไปถามช่างก่อนแล้วจะมีไฟตัวนี้ขึ้นโชว์นะครับ อันนี้เปิดประตูป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมมีไฟตัวนี้ขึ้นโชว์แล้วก็จะมี อี เอส พี นะครับขึ้นแล้วก็จะมีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ แต่ว่า อัตราเร่งของเขาฮะที่ขับคันนี้ครับ ผมขับมาจากกรุงเทพนะ คันนี้นะฮะผมไปซื้อมาจากกรุงเทพนะฮะก็ขับปกตินะฮะวันนี้ผมขายสภาพแบบนี้เลยครับ วันนี้ผมขายสภาพแบบนี้เลยฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ครับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูรถตัวจริงครับ อ่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูรถตัวจริงมาที่พัทยาครับรถจะจอดอยู่ที่พัทยาครับทุกคนครับ โอเค ทุกคนครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะฮะคันนี้ก็ยังอยู่นะฮะคันนี้ก็ขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทถ้าเกิดว่าใครอยากจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมขอเพิ่มอีกหมื่นก็ต้องเสียค่าโอนฮะค่าจัดฮะเพราะเราไม่มีหัวเต็นท์นะฮะทุกคนครับ คันนี้ผมขอขายเงินสดนะฮะสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฮะ ราคาค่อนข้างจะเบาๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวอัปเดตให้อีกทีนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปให้ช่างดูก่อนว่ารถที่ไฟหน้าหน้าจอมันขึ้นมันเป็นเพราะอะไรโอเคครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ฮะอย่าลืมกดแชร์นะคนละไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ